วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการวัดเป้าราคาของตัว Impulse Wave ในรูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการวัด wave สาม wave ห้า ต่างๆนะครับห้าขยาย สาม ขยายหรือ หนึ่ง ขยายเนี่ยเวลาวัดหาเป้าต่างๆเขาวัดยังไงพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่าของตัวที่เราจำเป็นต้องใช้เนาะในกรณีวัดเป้าต่างๆตรงนี้ด้วย สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมาสรุปให้เพื่อนฟังครับโดยวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาสอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวัดค่าแล้วก็ตั้งค่า Fibo ของตัว Impulse Wave นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะมีอีกหลายค่าเลยนะครับก็อาจจะเป็นตัวรูปแบบอื่นๆเนาะแต่ว่าครั้งนี้ขอตัว Impulse ก่อนละกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปและจะ overload กันเนาะเพราะว่าเวลาที่ถ้าข้ามไปกระโดดไปฝั่ง correction แล้วเนี่ยมันจะมีการวัดที่ค่อนข้างจะหลากหลายขึ้นมี internal external อะไรต่างๆนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นต่อเนื่องเนาะจากที่เพื่อนๆ request ในครั้งที่แล้วว่าอยากจะฟังกันนะครับคลิปที่แล้วผมสอนในส่วนของตัว log scale แล้วก็ linear scale ที่ว่าเวลาเราใช้ Elliott เนี่ยเราจะดูค่าแบบไหนดีนะครับก็มีสอนไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะไปดูคลิปเก่าได้รวมถึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีพื้นฐานด้าน Elliott Wave เลยผมก็มีคลิปที่เป็น playlist นะของ Elliott Wave นะครับสอนไว้หมดแล้วนะครับตั้งแต่ทุกแบบเลยนะครับมีประมาณหกแบบใช่ไหมก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูกันได้ครับเรื่อง Flat เรื่อง Correction เรื่อง Impulse เรื่อง Diagonal ต่างๆมีหมดละนะครับไปลองทวนกันนะครับใน playlist นะเดี๋ยวผมแปะ playlist ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างด้วยนะครับโอเคนะครับก็โม้กันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของเนื้อหาดีกว่านะครับว่าจะมีแบบไหนบ้างเนาะแล้วเราจะวัดยังไงซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะโดยก่อนอื่นเลยนะครับผมขอพามาดู overview สิ่งที่เราจะดูกันวันนี้ก่อนที่จะไปเจาะกันทีละตัวกันนะครับในรูปแบบของการวัดค่านะครับของตัว Impulse เนี่ยมันจะมีอยู่หลักประมาณสามกลุ่มใหญ่ๆนั่นคือตัวที่เราพบเจอมากที่สุดนั่นคือตัวสาม extension ใช่ไหมหรือกรณีสามขยายนะครับตัวที่เจอรองลงมาแล้วยิ่งตลาด crypto เราค่อนข้างเจอบ่อยนั่นคือกรณีห้า extension ครับหรือว่าห้าขยายรวมไปถึงตัวที่เป็นกรณีที่เราอาจจะไม่ได้พบนักเพราะว่ามันมักจะแปลงร่างเป็นรูปแบบอื่นเดี๋ยวมาว่าเล่าให้ฟังเนาะนั่นคือตัวหนึ่ง extension นะครับตัว extension คือคลื่นขยายนั่นเองนะครับในกรณีของ impulse เนี่ย impulse เองจะเป็นตัวคลื่นที่มีลักษณะของกราฟที่มีคลื่นขยายอยู่ภายในนะเพราะเลยเรียกว่าคลื่นที่เป็นคลื่น impulse หรือว่าคลื่นส่งนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะในทีละตัวดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นผมขอให้ทุกคนเนี่ยมาตั้งค่า Fibo นะครับในส่วนของตัว Fibo extension ตามผมก่อนนะครับซึ่งผมเคยสอนตัว Fibonacci แบบละเอียดไว้แล้วนะครับซึ่งสามารถจะไปดูคลิปตัว Fibo ที่ผมเคยสอนไว้แล้วได้เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ตัวการ์ดข้างบนกับตัวลิงก์ปักหมุดด้านล่างด้วยนะครับตัว Fibo เนี่ยจะมีอยู่สองประเภทตามที่ผมติ๊กดาวเลยนะครับเราเวลาเราใช้ TradingView เนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายเนาะมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับมันจะมีประเภทแรกก็คือตัว Fibo Retracement ซึ่งเราจะเจอแบบนี้ Fibo Retracement เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้วัดค่าเวลาที่กราฟมันมีการย่อหรือว่า rebound นั่นเองนะครับเนาะก็จะมีการขึ้นอยู่ภายในนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นตัววัดเป้าและนั่นคือนะครับตัวที่สองตรงนี้เนาะนั่นคือ Trend Based Fibo Extension นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวในคลิปนี้ที่เราจะใช้วัดกันค่อนข้างเยอะ โดยค่านะครับที่ผม recommend ในอันเนี้ยก็คือตัว Fibo Retracement เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เพราะว่าค่ามาตรฐานมันอาจจะมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะมาปรับทรงปรับสีตามที่ชอบเนาะ อันนี้ผมเคยสอนและสามารถที่จะกด double click เข้ามาที่ตัวหรือว่าคลิกขวาเวลาที่มีกราฟก็ได้ครับ กดที่ setting เนาะ ก็จะมีค่านี้ขึ้นมา ซึ่งอันนี้ที่แนะนำก็เป็นค่ามาตรฐานก่อนเลยคือ ศูนย์ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆ เวลาที่เราใช้ในครั้งนี้เนี่ย เราจะใช้แค่ สามสิบแปดจุดสอง กับ ศูนย์จุด หกหนึ่งแปด แค่นั้นเองนะครับอ่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เห็นเปอร์เซ็นต์แบบผมเนาะสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ดูตรงตรงที่มันติ๊กเลเวลเนี่ยแล้วกดนะครับ มันจะมี value นะครับ value กับตัวเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น value ก็จะเป็นเลขแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีการคูณร้อยเข้าไป ถ้าอยากดูง่ายๆก็เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แบบผมก็ได้เนาะ แต่ใครจะไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตามนี้เลยนะครับ ค่าเบื้องต้นนะครับ สามสิบแปดจุดสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้เดี๋ยวในคลิปนี้เราได้ใช้กันนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับ นั่นคือในส่วนของตัว Fibo Extension นะครับ ตัว Fibo Extension เนี่ยนะครับ ค่าที่จะใช้เนี่ย บางคนเนี่ยถ้าแบบวัดมาก่อนเนาะอาจจะไม่มี สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ว่าถ้าเราจะหาพวก หนึ่ง ขยายหรือว่า ห้า ขยายเนี่ยสองค่านี้จะได้ใช้ละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ค่าต่อมาอันนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ คือ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ ตามนี้เลยนะครับ ลองไปตั้งค่ากันดู โอเค ได้ค่า Fibo สองค่าตั้งตามผมตามนี้แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดแต่ละแบบดีกว่านะว่าเป็นยังไง โดยเรามาเริ่มในกรณีที่เราพบบ่อยที่สุดนะครับ พบบ่อยที่สุด นั่นคือกรณี สาม extension หรือว่า สาม ขยาย เป็นคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาตรฐานนะครับ ตามที่เคยสอนไปนะครับ ว่าคลื่นรูปแบบนี้จะค่อนข้างพบเจอบ่อยเกือบที่สุดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เรียน Impulse Wave ก็อยากจะให้ไปเรียนตัวนั้นก่อนนะ เพราะว่าจะได้ดูและมีความเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวคลิปก็แปะไว้ให้เนาะมันอยู่ใน playlist นั่นแหละ สามารถไปกดดูได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยโดยปกติเนาะเวลาที่เราเจอกราฟแบบนี้คลื่นแรกที่เราเจอมักจะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับขึ้นมาก่อน จากนั้นมีการย่อสอง ประเด็นคือเวลาที่เราเจอหนึ่งย่อสองแบบนี้เราต้องการจะวัดเป้าสามเราวัดยังไง อันนี้ค่านี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็คือจะต้องวัดนะครับ การเคลื่อนที่ของ wave สามที่ขึ้นไปเนี่ยเราจะวัดเริ่มจากเนาะเริ่มจากใช้ extension ตัวนี้นะครับ Fibo extension กดตรงจุดเริ่มต้นของหนึ่งขึ้นมาที่หัวหนึ่งแล้วเอามาวางที่ตรงจุดสองครับเนาะอันนี้จะเป็นเป้าที่วิ่งอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับขึ้นตัวนี้จะต้องวิ่งไปที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือขั้นต่ำที่ควรจะต้องวิ่งไปนะครับอาจจะเลยอาจจะอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่กรณีสามขยาย ดังนั้นอันนี้นะครับจะเป็นตัวแรกเนาะลองจดตามนะครับก็คือคลื่นสามที่มีเป้าการวิ่งไปเนี่ยจะมีขนาดนะอย่างน้อย หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave หนึ่งนั่นเองก็จะเป็นการวัดแบบนี้เนาะคือตัวหลักการของ Fibo Base เนี่ยคือมันเป็นการวัดตัวคลื่นหนึ่งก่อนในบ้านมันเป็นการลากเป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดคลื่นหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอาคลื่นหนึ่งเนี่ยนะครับมาวางที่สามเนี่ยแล้วก็วัดต่อขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือวิธีการวัดนะครับอ่ะเรารู้ในส่วนของเป้า wave สามแล้วนะครับเป้า wave สามก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave หนึ่งนะครับทีนี้มาดูเป้าของคลื่นสี่กันบ้างโดยปกติเนี่ยคลื่นสี่นะครับจะอยู่ประมาณนะอยู่ประมาณระดับเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบแปดจุดสอง นะครับหรืออาจจะลงมาโซนนี้ก็ได้นะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสามทั้งก้อนนะครับก็คือตรงนี้เนาะเนี่ยเราวัดตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับอันนี้จะเปลี่ยนตัวแล้วนะอันนี้จะมาใช้ตัว Fibo Retracement แทนแล้วก็จะเป็นการวัดขึ้นไปแบบนี้เลยดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตามทฤษฎีนะครับส่วนคลื่นห้าเนี่ยนะครับเวลาวัดขึ้นไปคลื่นห้านะครับก็จะเป็นการวัดแบบนี้ก็คือลากตั้งแต่คลื่นหนึ่งนะครับโดยทฤษฎีนะคลื่นห้าจะมีขนาดเท่ากับคลื่นหนึ่งนะครับแต่จุดเริ่มต้นเวลาวัดเนี่ยก็คือจะวัดตรงนี้ครับเวลาเราลาก Fibo เราลากที่คลื่นหนึ่งเลยอย่างที่บอกเนาะเป็นการลากไม้บรรทัดมาวัดขนาดคลื่นหนึ่งก่อนแล้วแทนที่จะมาวาง wave สองเพื่อหาคลื่นสามใช่ไหมไม่ใช่อันนี้เราต้องหา wave ห้าแล้วเราจะเอาจุดสุดท้ายครับมาวางไว้ตรงใต้คลื่นสี่แทนนะครับมันก็จะขึ้นไปมีขนาดเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรายกคลื่นหนึ่งเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยมาวางไว้ตรงสี่นะครับขึ้นไปอันนี้คือเป้าคลื่นห้าดังนั้นโดยสรุปนะครับเดี๋ยวผมวัดเร็วๆให้ดูอีกทีหนึ่งโดยสรุปนะก็จะมีการวัดสามแบบในการหาเป้าแต่ละเป้านะครับอันแรกคือหาเป้าคลื่นสามวัดแบบนี้ นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านะครับ กรณีที่สองคือเราหาคลื่นสี่ที่จะมีการย่อนะครับ ซึ่งปกติแล้วสามารถย่อต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ overlap หัวหนึ่งนะแต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะอยู่ราวๆกับเกือบถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ บางครั้งก็ไม่ถึงก็มีบ่อยครั้งนะครับที่จะไม่ถึงแล้วก็วิ่งต่อนะครับส่วนเป้าสุดท้ายนั่นคือคลื่นห้าครับ คลื่นห้าก็คือวัดคลื่นหนึ่งเต็มๆนะครับแล้วก็เอา จุดสุดท้ายเนี่ยไปจุดไว้ที่ใต้คลื่นสี่ก็จะเป็นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยครับอันนี้จะเป็นเป้าคลื่นห้านะครับนี่เป็นเป้าคลื่นห้านะครับก็ลองจดและลองเอาไปวัดดูนะครับถ้าจำไม่ได้ก็แค่ย้อนมาดูคลิปผมนะว่าวัดยังไงอันนี้คือส่วนอันแรกนะครับส่วนที่สองครับนี่ นั่นคือกรณีที่จะเป็นสาม Super Extension แต่สี่ย่อสั้นอ่าเป็นยังไงเรามาดูสาม Super Extension นะครับวิธีการวัดขึ้นหนึ่ง สองเงี้ยขึ้นไปสามการหาเป้าสามเหมือนกับการวัดแบบแรกเลยแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น Super Extension มันไม่ใช่ Extension หรือว่าขยายธรรมดาเนาะมันเป็น Super ขยายนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีความยาวเนาะที่ไปอย่างน้อยครับ ที่ สองร้อย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เกินได้นะครับ จะเกินไป สี่ร้อย สามร้อย อะไรได้หมดเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือกรณีที่เราจะมองเป็น super extension ทีนี้รูปแบบการวัดมันจะมีความต่างที่คลื่นห้านี่แหละ มันจะต่างกับการวัดด้วยเป็นสาม extension ธรรมดานิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ทีนี้เป้าสี่เป็นยังไง เป้าสี่ก็ถ้าเป็นรูปแบบที่เป็นสี่ย่อสั้นเนี่ย รูปแบบก็บอกอยู่แล้วเวลาเราวัดนะครับ เราเริ่มใช้ตัว retracement วัดใช่ไหม ก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่คลื่นสอง ขึ้นมาตรงคลื่นสามตรงนี้เนี่ยครับ โดยปกติเนี่ยตัวเป้าของคลื่นสี่ที่เป็นกรณีสาม super extension เนี่ยจะย่อไม่ลึกครับ จะไม่เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะลงมา สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะนะครับ ประมาณนี้ คืออันนี้คือย่อสั้นนะครับ ส่วนกรณีวัดคลื่นห้าเนี่ย อันนี้คลื่นห้าเนี่ยจะต่างออกไปแล้ว คลื่นห้าเนี่ยเราสามารถเวลาเราวัดนะครับ ให้เราวัดทั้งก้อนนี้เลย คือเอาความยาวของทั้งคลื่นหนึ่งคลื่นสามนะ ลากวัดยาวไปเลยครับ ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นเอาลงมาที่คลื่นสี่นะครับ นี่เนาะ คลื่นสี่ โดยปกติคลื่นห้าครับ จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ กรณีที่เรียกว่าสาม super extension ย่อสั้นนะครับสาม super extension ย่อสั้นนะ คือถ้าเคสแบบนี้คือถ้าเราเจอกรณีที่สามมันขยายแบบวิ่งแบบรุนแรงนะครับเนาะ แล้วเวลาเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วสี่ย่อไม่ได้ย่อแรงนะครับ ไม่ได้ย่อแรงมาก คืออาจจะย่อมาบริเวณที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสามอะไรแบบเนี้ย กรณีเนี้ยเวลาเราวัดคลื่นห้าเราวัดแบบนี้ได้เลยนะครับ เราวัดแบบนี้ได้เลย ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นี่ครับ วัดเริ่มต้นที่ใต้คลื่นหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นคลื่นหนึ่ง ขึ้นมาที่สาม ลากมาที่สาม จากนั้นลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเป้าเบื้องต้นของมันจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง เกินได้นะ แต่เป้าเบื้องต้นที่เราจะเอามาเป็น target หรือ guideline เบื้องต้นเนี่ยจะตรงเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เอาลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานไม่ยากนะครับตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายครับ ส่วนตัวสุดท้ายนั่นคือกรณีสาม super extension สี่ย่อลึกนะครับ กรณีนี้ก็เจอบ่อย เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราพบว่าสามมันเป็น super extension มากๆเนี่ย บางครั้งสี่มันย่อแรงครับ มันย่อแบบย่อลึกเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนะมาดูกันนะครับ กรณีนี้เนี่ยเวลาเราหาคลื่นสามเนาะ เราหาเหมือนเดิมนะ เพราะมันเป็น super extension เหมือนกันใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็จะหาเหมือนเดิมว่า เอ้ย อย่างน้อยๆนะคลื่นสามต้องเกิน สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่คลื่นสี่เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าคลื่นสี่นะครับ เราวัดจากสองไปสามเหมือนเดิมเนาะ แบบนี้ตัว retracement ถ้าเกิดว่าคลื่นสี่เนี่ยมันย่อลงมาอยู่ในระดับต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เบื้องอย่างที่บอกนะกฎก็คือห้าม overlap หัวหนึ่งนะ แต่ถ้าสี่ย่อลึกเนี่ยอย่างนี้เรื่องสี่ย่อลึกนะครับ แบบเนี้ยกรณีที่เกิดห้า ห้ามีโอกาสเป็นห้า fail สูง ก็คือห้าจะไม่สูงกว่าคลื่นสามแล้วนะครับ อันนี้ผมจะชอบเล่าให้กับเพื่อนๆฟังบ่อยนะ ว่าเจอบางทีเราเจอกรณีของสาม extension เนี่ยนะครับ บางทีห้าเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่ยอมขึ้นเหนือสามแล้วนะ มันกลายเป็นรูปแบบนี้แล้วลงได้เลยนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเวลาเราติดภาพแบบนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นห้าต้องสูงกว่าขึ้นสามเสมอนะครับ ซึ่งบางทีมันไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งกรณีนี้เวลาเราวัดเปล่าหาคลื่นห้าเนี่ยเราวัดเหมือนกรณีข้างบนเลยครับก็คือทำยังไงครับก็คือวัดอย่างนี้ครับ เราลากตั้งแต่จุดเริ่มต้นของหนึ่ง ขึ้นมาที่สามแล้วก็มาวางศูนย์นะครับตรงนี้เนาะจุดสุดท้ายไว้ที่สี่นะครับเนี่ยก็คือมันจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเห็นป่าวว่าการย่อลึกแล้วเราวัดเหมือนเดิมเนี่ยมันเป้ามันไม่ไม่สูงกว่าแล้วนะครับอันนี้จะเป็นสามเคสของกรณีที่เราค่อนข้างพบบ่อยโดยเฉพาะกรณีแรกนะครับกรณีสาม extension จะเจอบ่อยใน crypto กรณีนี้ก็เจอบ่อยนะครับส่วนการย่อลึกตัวนี้นานๆเจอทีครับนานๆเจอทีมีก็บางทีก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันเป็นกรณีนี้นะครับอันนี้เป็นสามกรณีเนาะเดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้กันดูส่วนตัวกลุ่มต่อมานั่นคือกลุ่มห้าขยายนั่นเองครับตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าในพวกสินค้าโภคภัณฑ์หรือในฝั่ง crypto เองเราก็เจอเคสนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเคสนี้เป็นยังไงเนาะโดยปกติเนี่ยเวลาเราเจอนะครับเราเจอคลื่นแบบนี้เราจะไม่ค่อยรู้ครับเวลาเราเจอคลื่นหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยรู้ว่ามันจะเป็นห้าขยายเพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยเราจะเริ่มต้นเรามักจะเริ่มต้นด้วยกรณีที่เป็นสาม extension ก่อนใช่ไหมเราจะมารู้จริงๆเนี่ยก็ตอนที่สามมันไม่ค่อยวิ่งแล้วเจอสี่นะครับซึ่งข้อสังเกตของกรณีที่เป็นห้า extension แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วสี่ค่อนข้างมีความ เป็นคลื่น flat อย่างเช่นกลุ่ม running flat ที่เป็น strong B นะครับหรือว่าเป็น triangle หรือว่าจะเป็นตัว complex wave ที่จะเป็นพวก large X wave ใช่ไหมครับ A B C X A B C อะไรแบบนี้คือมีการสะสมพลังที่คลื่นสี่นานนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่มันมีการเก็บของในส่วนของคลื่นสี่ค่อนข้างจะนานเนี่ยนะครับเราเจออย่างบางเคสใช่ไหมขึ้นหนึ่งขึ้นสองนิดเดียวเองขึ้นสี่ลากปู๊ยาวมากเลยแล้วค่อยวิ่งห้าขยายทีเดียวแบบนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งที่เอาไว้ใช้จับตัวพวกขึ้นห้าขยายได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดเป้าดีกว่าเนาะว่าวัดเป้ายังไงโดยปกติในการหาเป้า wave ห้าของห้าขยายเนี่ยนะครับเราจะวัดแบบนี้คือจะลากศูนย์ครับมาวางไว้ตรงจุดเริ่มต้นของหนึ่งแล้วกินสามกับสี่ไปเลยแบบนี้วัดยาวไปเลยนะครับจากนั้นเอามาวางที่ใต้สี่นะครับซึ่งเป้าของมันเนี่ยจะ vary เลยจะมีอยู่ตั้งแต่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จนไปถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับตรงนี้ อันนี้คือคลื่นห้าสามารถวิ่งไปได้หมดเลยนะครับ target ตรงนี้ไปได้หมดเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะวางไว้มองเป้าเบื้องต้นไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับซึ่งบางทีเนี่ยเราสามารถจะเป็นแผนเนาะในการทำ ที พี หนึ่ง นะครับ ที พี สอง นะครับ ที พี สาม แบบนี้ได้นะครับ ที พี สาม แบบนี้ได้อันเนี้ยจะเป็นตัวที่เราเอาไว้เป็นตัวเกณฑ์แต่ปกติขายไม่ค่อยถึงหรอกครับ สองร้อยหกสิบแปด ขายก่อนเกือบทุกทีนะครับขายก่อนทุกทีเพราะว่ามันเป็นเป้าที่แบบมันไปถึงได้ยากนะครับมันไปถึงได้ยากเนาะก็จะมองไว้เป้าเบื้องต้นที่ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบจุดแปด เบื้องต้น อันนี้คือกรณีของคลื่น ห้า ขยายนะครับ ส่วนเป้า สี่ เนี่ยอย่างบอกเหมือนเดิมเนาะก็คือเบื้องต้นเลยคือเราเจออย่างเงี้ยเรา สี่ ห้าม overlap คือต่อให้ หนึ่ง กับ สาม มันค่อนข้างสั้น สี่ กับห้าม overlap แล้วก็สามอะครับอย่างน้อยยังไง สาม ก็ต้องยาวกว่าคลื่นหนึ่ง เพราะว่ากฎหนึ่งของ Impulse ถ้าใครยังไม่เรียน Impulse ไปเรียนก่อนนะครับอาทีนี้ผมขอทวนกฎของตัว Impulse Wave สักนิดนึงแล้วกันไหนๆก็พูดแล้วเนาะว่ากฎ Impulse Wave มีอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยกฎข้อแรกนะครับคลื่น ใน Impulse Wave เนี่ยต้องมีคลื่นขยายเนาะซึ่งอันนี้เราสอนแล้วไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ขยายก็ได้ ห้า ขยายก็ได้ สาม ขยายก็ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องรู้แล้ว Impulse ต้องมีคลื่นขยาย อันที่ สอง ก็คือ สามเนี่ยนะครับห้ามสั้นที่สุด ต่อให้เป็น หนึ่ง ขยายก็ตามเนี่ยนะครับหนึ่งอาจจะขยายเนาะแต่สามนี่ห้ามสั้นที่สุดนะห้าจะเป็นตัวที่สั้นที่สุดแทนนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นกรณีที่เป็น ห้า ขยายเนี่ยหนึ่งก็ต้องสั้นสุดเนาะแล้วก็ สาม ต้องยาวกว่าหนึ่งนะครับแล้ว ห้า เข้าไปขยายแทนอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือกฎหลักเลยว่า สาม ห้ามสั้นที่สุดนะครับกฎอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นคือข้อที่สามนะนั่นคือตัวคลื่นสี่ครับก็คือคลื่นนี้นี่แหละ ห้ามลงมา overlap คลื่นหนึ่งเด็ดขาด ถ้าลงมา overlap คลื่นหนึ่งเราจะตีเป็นกรณีของ terminal impulse wave หรืออาจจะเป็นรูปทรงอื่นอย่างเช่น diagonal อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะครับดังนั้น คลื่นสี่นะครับห้ามลงมา overlap หัวหนึ่งแล้วก็สุดท้ายครับสองอันนี้กฎ standard เลยคือ wave สองห้ามต่ำกว่าหนึ่งนะครับอันนี้ประมาณ สามสี่ ข้อเนาะที่เป็นมาตรฐานของ impulse wave นะครับดังนั้นกลับดังนั้นกลับมาที่ของเราก่อนเนาะนั่นคือในส่วนของกรณี ห้า ขยายนะครับ ก็คือเดี๋ยวทวนนิดนึง ห้า ขยายนี่ก็คือเราลากนะครับจุดเริ่มต้นเนาะอยู่ที่ จุดเริ่มต้นก็คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งนะครับลากมาที่ปลายคลื่นสาม จากนั้นลงมาวางที่คลื่นสี่ครับ อันนี้จะเป็นเป้าคลื่นห้าคือจะเป็นตั้งแต่ vary ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ซึ่งเป้ามาตรฐานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยถึงหรอกโซนเนี้ยจะถึงยากอาจจะขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ถึง ร้อย สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรนะครับ แต่เราสามารถวางเป็นสัก สอง ที พี อย่างนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ใช้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายครับ นั่นคือกลุ่มที่ต้องบอกว่าหายาก เพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะนะครับ มันสามารถแปลงร่างเป็นเคสอื่นได้มากมายเลย นั่นคือกรณี หนึ่ง extension ครับ หรือ หนึ่ง ขยายนั่นเอง หนึ่ง จะยาวที่สุด กรณีของ หนึ่ง extension แบบนี้วัดยังไงนะครับ วัดยังไง เบื้องต้น บอกเลยว่ากรณีที่ หนึ่ง ขยายแบบนี้เป็นกรณีที่เราจะไม่ค่อยรู้เลยจนกระทั่งมันเกิดนะครับ มองยากมาก มองยากมาก แต่ให้รู้ไว้เป็นจังหวะติดปลายนวมแล้วกันว่ามันสามารถเกิดได้นะครับ โอเคหนึ่งอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราจะวัดหาคลื่นสามเนาะก็คือจะเป็น หนึ่ง ยาวสุดใช่ไหมเวลาจะวัดหาคลื่นสามหายังไง มันจะมีการวัด สอง แบบด้วยกันเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ สอง แบบเนาะกรณีที่ หนึ่ง ครับ คือเราวัด หนึ่ง มาปุ๊บ ตัวนี้ วัดแบบนี้ก็คือ เราเอามาวางที่สองเนี่ยครับนี่เนาะเอาใหม่นะผมอธิบายจะไม่เคลียร์เริ่มต้นที่หนึ่ง เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นของหนึ่งวัดมาที่คลื่นหนึ่งของมันเองจากนั้นเนี่ยกดนะครับแล้วก็ลากตัวจุดที่สามครับมาวางตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาวางที่ใต้คลื่นสองนะครับเป็นแบบนี้เป้าของคลื่นสามมันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับถ้าเราต้องการจะหาคลื่นห้านะครับทำยังไงครับ ให้เราลากจากเริ่มต้นจากสองนะครับไปสามคือวัดความยาวของคลื่นสาม แล้วก็มาวางตรงใต้คลื่นสี่ อันนี้จะเป็นคลื่นห้าซึ่งตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสามนะครับงั้นโดยสรุปนะผมอธิบายก่อนคลื่นสามเป้าคลื่นสามเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ off อะไรครับ off หนึ่ง ส่วนเป้าคลื่นห้าจะเป็นอะไรครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ off คลื่นห้า ผมบอกเลยเคสนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับนานๆเจอทีนะครับเวลาที่เรานับ ตัว diagonal นะครับแล้วมันไม่มันไม่ overlap หัวหนึ่งเนี่ยผมจะตีเป็นเคสนี้อ่ะคนเริ่มเป็นองค์ diagonal แล้ว diagonal จริงๆคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับคืออะไรครับคือกรณีที่หนึ่งจะยาวที่สุดใช่ไหมเพราะมันเป็นริมลงมาสองขึ้นสาม สี่ overlap หัวหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นห้านะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะของริมแบบนี้เนาะเป็นริมแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่หนึ่งยาวสุดมันจะคล้ายๆกับห้า extend หนึ่งมันจะคล้ายกับหนึ่ง extension เลยนะครับแต่ข้อต่างกันของมันคือ สี่เนี่ยมันดัน overlap หัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นเคสของหนึ่ง extension เนี่ยสี่จะไม่ overlap หัวหนึ่งดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสองเคสนี้มันคล้ายกันมากนะครับแต่ให้ดูความต่างนะว่าเคสแบบนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นอันนี้คือกรณีความต่างนะว่าตัวหนึ่ง extension มันไม่ใช่ diagonal นะมันคนละแบบกันนะครับให้ดูไว้เป็นไอเดียส่วนอันที่สองครับอันนี้ต่างกันยังไงสังเกตนะอันนี้หกสิบเอ็ดจำไว้นะครับขึ้นสาม หกสิบเอ็ดจุดแปดตัวนี้ สามสิบแปดจุดสอง มาดูอันนี้ อันนี้มันจะแค่สลับกันจากข้างบนนะครับก็คือเวลาเราวัดเราวัดเหมือนกันครับก็คือวัดจากจุดเริ่มต้นของหนึ่งจะหาเป้าสามใช่ไหมวางไว้ที่หนึ่งปุ๊บเสร็จปุ๊บลงมาตรงนี้ ตัวขึ้นสามเนี่ยจะมีขนาด สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะหาขึ้นห้านะครับอย่าลืมเหมือนกันนะขึ้นสี่ต้องไม่ overlap หัวหนึ่งนะ เป็นแบบนี้ ปึ๊บ วัดแบบนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แทน เห็นป่ะ จะอาจจะเห็นไหมว่าความสัมพันธ์มันคือมันแค่สลับกันนิดเดียวเองนะครับอย่างเนี้ยอย่างข้างล่างนี้อันนี้จะเป็น สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ off หนึ่งใช่ไหม off ขึ้นหนึ่งนะครับส่วนอันนี้ wave ห้าจะเป็นอะไรครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Off ขึ้นสามนะครับเอ้ยอันนี้ผมเขียนผิดเนาะอันนี้ต้องเป็น off ขึ้นสาม นี่นี่ off ขึ้นสามพูดผิดไปพูดผิดไป ดังนั้นอันนี้คือเคสที่เกิดขึ้นนะครับจำไม่ยากนะครับลองไปสลับกันดูอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับทวนนิดนึงมีกรณีสามขยายสามซูเปอร์นะครับมีกรณีห้าขยายแล้วก็หนึ่งขยายสามกรณีอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างเวลาที่เราใช้งานจริงๆกันดีกว่าว่าเวลาเราวัดจริงๆเราทำยังไงนะครับยกตัวอย่างเนาะอย่างภาพตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเวลาที่กราฟเนาะมีการวิ่งอันนี้เป็นราคาของ btc ปัจจุบันนะครับเวลาที่กราฟวิ่งเนี่ยจะมีการวิ่งขึ้นหนึ่ง สองนะครับวิ่งขึ้นสาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับอ่ะเวลาเราวัดเป้าเราลองมาเทียบกับทฤษฎีวัดเป้ายังไงนะครับหนึ่งเลยเวลาเราเช็คว่าตรงนี้เป็นคลื่นสามหรือเปล่านะครับก็เช็คแบบนี้นะครับหนึ่งลงสองแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างน้อยๆคลื่นสามต้องเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กรณีนี้เป็นสาม Super Extension ไหมครับไม่ได้เป็นเนาะเพราะว่าไม่ถึงสองร้อยหกสิบเพราะว่าไม่ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ขึ้นสี่อ่าเราลองวัดขึ้นสี่ดูซิกรณีนี้เป็นกรณีย่อสั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเห็นว่าย่อไม่เยอะเห็นป่ะไม่ถึงเวลาเราวัดนะวัดจากจุดเริ่มต้นของคลื่นสามนะมาที่ปลายคลื่นสามจะเห็นว่าไม่ถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคถือว่าไม่ได้ย่อแรงนะครับส่วนเวลาเราวัดคลื่นห้าใช่ไหมครับเป้าก็คือก็วัดตรงไหนครับวัดตรงนี้นะครับแล้วก็จุดไว้จากนั้นก็เอาศูนย์นะครับขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับขึ้นมาที่ปลายคลื่นสี่จะเห็นว่าเป้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นปะก่อนที่จะมีการกลับตัวชุดนี้ก็น่าจะเหมือนจะอาจจะจบคลื่นห้านะอาจจะมีการย่อตัวออกข้างอะไรก็ว่าไปค่อยๆมานับต่อนะว่าจะเป็นเวฟไหน โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะลองไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นเพจทำเป็นตัวสารบัญไว้ให้นะครับก็สามารถเข้าถ้างงตรงไหนสามารถงงวิธีวัดตรงไหนเนี่ยสามารถกดเข้ามาดูได้ตลอดเลยเนาะส่วนยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากได้ในส่วนของตัว อีบุ๊กเนาะที่เป็นตัวสรุปทฤษฎีตรงนี้เอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวยังไงขอ request กันเข้ามาแล้วกันนะครับถ้าเกิดขอกันมาเยอะเนี่ยนะครับอยากได้กันเยอะเดี๋ยวผมจะลองไปทำให้ดูแล้วกันนะครับจะสรุปกรณีต่างๆไว้ให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนแบบลากด้วยมือขึ้นมาอย่างเดียวเนาะยังไม่ได้ทำเป็นแบบรูปเล่มชัดเจนนะครับเดี๋ยวอาจจะทำเป็นอีบุ๊กแจกเป็นไฟล์ดาวน์โหลดให้ถ้าชอบยังไงเดี๋ยวมาขอกันไว้นะครับจะได้รู้เนาะว่ามีคนต้องการเยอะและเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยผมจะมาสอนในส่วนของตัวพวกกลุ่ม Fibo ต่างๆเนาะว่าถ้าเอาไปใช้กับพวก correction พวก flat พวก zigzag อะไรอย่างเงี้ยต้องตั้งค่ายังไงบ้างเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ